ย่านมันติดลิขสิทธิ์ พี่หมอก็เลยปิดเสียงครับ
ก็เพราะความจน ขอบคุณค่ะ
ย่านติดลิขสิทธิ์พี่น้อง
กราบขอบพระคุณกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทุกท่าน
อ่ะ ย่านติดลิขสิทธิ์ก็เลยปิดเสียงไว้ครับ
ขอบพระคุณศิลปินที่มาให้กำลังแรงใจในค่ำคืนนี้บ่ว่าสิเป็นคณะระเบียบวาทศิลป์พร้อมทั้งหนูพาน
สวัสดีพี่ผัดไทยนะครับสวัสดีพี่หมอนะครับผม
แล้วก็เพชรลำเพลินแล้วก็ อีกหลาย ๆ คณะค่ะที่มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในค่ำคืนนี้
ขอบคุณทั้ง 10ล้านดวงใจนะครับ
คืนนี้ก็มีปฐมบันเทิงศิลป์ที่เพิ่นเล่นอยู่ฟังทางพุน
หมอลำหลายคณะพี่หมอมื้อนี้หมอลำ3 คณะครับ
พร้อมทั้งระเบียบวาทศิลป์จ้า ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องคือกันนะคะ
อยู่อัน หน้าตึกคอม
ครับผมนี่คือหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานนะครับหัวหน้าเจี๊ยบทิติมาหญิงแกร่งแห่งรัตนศิลป์อินตาไลยราชครับผ่านไปหนึ่งผลงานเพลงนะครับณโอกาสนี้นะครับขออนุญาตส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆอีกหนึ่งผลงานเพลงซึ่งเป็นบทประพันธ์ของแม่ครูชวลาหานสุรินะครับถ่ายทอดโดยหัวหน้าเจี๊ยบทิติมากับผลงานเพลงนี้เลยครับผู้หญิง
มีปฐมครับอยู่เซ็นทรัลมีระเบียบครับ
หัวใจโอ้ย
สายเลือดหมอลำ
สายเลือดหมอลำครับ เฮ้ย สายเลือดหมอลำส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับเบิ้งรัตนศิลป์กะคือเบิ้งหมอลำนั่นแหละพี่น้อง